ผมทำยังไงหน้าเด็กลงทุกวัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
สามช็อตไม่เกินนี้ เกินนี้คือเด็กๆเด็กๆผมโปร
อืมนี่คือน้ำมะพร้าวคือกินทุกเช้าปะคะ
กินทุกเช้า
โอ้โห
สองลูกทุกวัน กินน้ำมะพร้าวต้องกินตรงนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะได้วางน้ำมะพร้าว เสร็จแล้วก็ขึ้นไปกระโดดแทรมโพลีน ก็หน้าเด็กลงทุกวันเหมือนผมนะครับ
อ๋อ
โอเคทุกคนลองทำดูนะครับบ๊ายบาย
เอาแล้วถ้าอยากได้แทมโบลีนนะคะ
อยากได้แทมโพลีนก็สั่งได้เลยนะครับที่ Facebook ของผมนะครับ Facebook Bundit Ungrangsee นะครับสนใจติดต่อได้ ราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทซึ่งเป็นราคาที่ ดีมากเลยในช่วงโปรเหลือไม่กี่ตัวนะครับโอเคบ๊ายบาย
มีมีอาจารย์มีท่ากระโดดประจำไหมคะ
อ๋อขึ้นมาไม่ทันไม่อะไรก็กระโดดตบก่อนเลย
อ๋
แล้วก็ใช้มันเป็นลู่วิ่ง
อ
ใช้เป็นลู่วิ่งคือไม่ต้องซื้อลู่วิ่งเลยเนี่ยวิ่งอย่างนี้เลย
โอ้โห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 ต้องต้องทำหน้าอย่างนี้ปะคะ
ใช่แล้ว นี่แหละท่าลดพุงท่าลดพุงอันอันดีของผมเลยเนี่ยเนี่ยดูเลย จริงจังต้องจริงจังด้วยนะ
โอ้โห
ต้องจริงจังแบบนี้ด้วยนะ
โอ้โห
พุงเพิงพุงเพิงหายหมด
ทำอย่างนี้ โอเคแทมโบลีนราคาเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับราคาพิเศษ
โอเค